สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีอีกหนึ่งควันหลงจากศึกโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสที่แข่งขันกันไปในช่วงดึกที่ผ่านมามาเก็บตกเล่าสู่กันฟัง กับมุมมองความคิดเห็นของแฟนแบดมินตันชาวจีนและก็มาเลเซีย หลังเกมในประเภทชายเดี่ยวรอบ 8 คนสุดท้ายที่นักแบดหนุ่มไทยของเราอย่างวิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ได้สร้างผลงานสะเทือนกรุงปารีสเมื่อสามารถล้มมือหนึ่งของโลกชาวจีนอย่างฉี ยู่ฉีไปได้แบบสุดเซอร์ไพรส์แบบ 2 เกมรวดด้วยสกอร์ถึง 21-12 และ 21-10 ทะยานเข้าไปลุ้นเหรียญโอลิมปิกในรอบ 4 คนสุดท้ายได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งจากผลงานอันน่าประทับใจของวิว กุลวุฒิในแมตช์นี้ แฟนๆจากชาติคู่แข่งขันในแมตช์นี้อย่างชาวจีนและก็ในแมตช์ต่อไปอย่างชาวมาเลเซียเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่แฟนชาติคู่แข่งขันในเกมแมตช์นี้อย่างแฟนชาวจีนกันก่อนที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์แสดงความรู้สึกต่อความพ่ายแพ้ครั้งนี้ของฉี ยู่ฉีว่า มันเจ็บปวดมากเลยในการดูเกมวันนี้เขาเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกและเป็นความคาดหวังที่สูงมาก แต่มันกลับจบแบบนี้นะหรือ ที่คนต่อมาก็คอมเมนต์ตัดพ้อด้วยว่า ฉันได้เห็นเขากลายเป็นมือหนึ่งของโลกในปีนี้และก็คว้าแชมป์มาได้อย่างมากมายเกมนี้ฉันจึงคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะโอเค แต่ทำไมมันถึงได้กลับกลายมาเป็นแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมานี่ได้มากล่าวด้วยความไม่พึงพอใจนักว่า ใครที่ได้ดูเกมนี้ก็จะต้องโกรธ มันไม่ใช่เพราะว่าเรื่องเหรียญรางวัลไม่ใช่เพราะว่าเขาแพ้ไม่ได้ แต่มันรับไม่ได้ที่เขาแพ้อย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้เลย เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้คอมเมนต์ด้วยความช็อกต่อความพ่ายแพ้ของนักแบดจีนว่า มันไม่สามารถที่จะรับได้เลยจริงๆมันเกิดอะไรขึ้นกับฉี ยู่ฉี ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ถึงความปราชัยแบบขาดลอยของฉีในแมตช์นี้ว่า ถ้าฉันไม่ได้ดูเกมมันก็คงยากที่จะจินตนาการเลยว่า นี่มันเป็นสกอร์ที่มันเกิดขึ้นกับมือวางอันดับหนึ่ง ที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวว่า เกมนี้จังหวะมันเป็นของกุลวุฒิไปทั้งหมดเลย ฉีไม่สามารถเล่นในเกมของตัวเองได้เลย ซึ่งคนต่อมาก็แสดงมุมมองต่อไปว่า ทันทีที่กุลวุฒิเข้าสู่เกมในวันนี้เขาก็ดูจะอยู่ในทรงที่สมบูรณ์มาก ในขณะที่ฉีนั้นดูเหมือนว่าจะตื่นขึ้นมาและเริ่มต้นต่อสู้หลังจากที่คะแนนมันเป็น 1-11 แต่เส้นทางข้างหน้ามันก็ยากเกินไปที่เขาจะกลับมาได้แล้วส่วนแฟนชาวจีนคนต่อมานี่ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงผลงานของผู้เล่นไทยของเราว่า ฉันไม่เคยเห็นกุลวุฒิกระตือรือร้นมากขนาดนี้เลย ในปีนี้ชายเดี่ยวมันไม่ใช่เกมสำหรับประเทศจีน ส่วนชาวจีนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความข้องใจว่า มันมีบางคนที่บอกกันว่า มันดีที่การจับสลากนั้นทำให้ได้มาเจอกับกุลวุฒิในการแข่งขัน นี่มันจริงหรือ ซึ่งคอมเมนต์ต่อมาก็ได้กล่าวว่า สำหรับผู้เล่นอย่างโลเคียนยิวและกุลวุฒินั้นบางคนมักที่จะมองข้ามทั้งที่คู่แข่งขันเหล่านี้เป็นคนที่เคยครองแชมป์โลก ในขณะที่2ผู้เล่นจีนยังคงต้องไล่ล่ามัน ส่วนชาวจีนคนต่อมานี่ได้มาบ่นนักแบดของเขาพร้อมกับตั้งคำถามแบบติดตลกด้วยว่า ฉี นี่คุณกินยานอนหลับและตั้งนาฬิกาปลุกให้มันตื่นตอนแต้มที่19ของเกมที่2หรือยังไง หรือว่า คุณนั้นแอบมีความรักให้กับหวงหยาเฉียง ซึ่งที่เขาคอมเมนต์แบบนี้เนี่ยก็เพราะว่านักแบดสาวของทีมชาติจีนอย่างหวงหยาเฉียงเพิ่งจะถูกแฟนหนุ่มอย่างหลิวยู่เฉินขอแต่งงานไปในไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้หลังจากที่คว้าเหรียญทองได้ในประเภทคู่ผสมที่ปารีส ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ได้มีแฟนชาวจีนที่คิดเหมือนกันด้วยว่า นี่ฉียู่ฉีชอบหวงหย่าเฉียงหรือเปล่าเนี่ย ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยทฤษฎีสมคบคิดไปอีกด้วยว่า มันปรากฏว่าได้มีร่องรอยว่าฉียู่ฉีนั้นมีความรักให้กับหวงหย่าเฉียง พวกเขาเกิดวันเดียวกันและตัวย่อของพวกเขาก็ YQ เหมือนกัน จึงไม่ประหลาดใจเลยที่เขาเล่นเหมือนกับสูญเสียจิตวิญญาณในเกมนี้ ส่วนชาวจีนคนต่อมานี่ได้มองการแพ้วิวกุลวุฒิของฉียู่ฉีไปอีกในแง่มุมหนึ่งว่า ผมได้ดูที่ตารางการแข่งขันและก็ได้ค้นพบปัญหาหนึ่งว่าเหตุที่จังหวะการเล่นของฉีมันไม่ลงตัวในครั้งนี้เป็นเพราะว่าคู่แข่งในรอบแบ่งกลุ่มนั้นมันไม่แข็งแกร่งและมันก็ยังมีการได้บายก่อนไปถึงรอบ8คนสุดท้ายด้วย ซึ่งนี่มันดูเหมือนว่าจะทำให้ร่างกายของเขาได้พักผ่อนแต่ที่จริงแล้วมันไม่ได้ดีต่อสภาพในการแข่งขันของเขาเลยเพราะด้านฟิตเนสและคาร์ดิโอของเขาไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุดรวมทั้งด้านอารมณ์ด้วยในขณะที่กุลวุฒินั้นได้เล่นหลายแมตช์รวมทั้งเกมกับเคนตะในแมตช์ที่แล้ว อันทำให้เขาอยู่ในความพร้อมต่อการแข่งขันที่ดีกว่า แน่นอนว่านี่มันไม่อาจเป็นข้ออ้างต่อความพ่ายแพ้ แต่เราก็ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาและหาข้อสรุปที่ดี ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงความเห็นด้วยว่า ฉันก็คิดเกี่ยวกับมันเช่นกัน ฉีนั้นดูเหมือนจะมีอาการช็อกในตอนเริ่มต้นแมตช์ แต่กุลวุฒิเองก็สามารถเล่นได้อย่างดีมาก ซึ่งจากตรงนี้ชาวจีนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงนักแบดไทยของเราด้วยว่า กุลวุฒินั้นมีความดุร้ายมาก ฉันสามารถพูดได้แค่เพียงว่า เขานั้นเกิดมาเพื่อการแข่งขัน ส่วนหลังจากนี้จะไปที่ความคิดเห็นของแฟนชาติคู่แข่งในลำดับต่อไปในรอบรองชนะเลิศอย่างแฟนชาวมาเลกันบ้างครับ ที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ถึงชัยชนะแบบพลิกความคาดหมายของวิว กุลวุฒิว่า กุลวุฒินั้นเจ๋งจริงๆนี่ฝั่งตรงข้ามคือฉี ยู่ฉีจริงหรือเปล่าเนี่ย ที่คนต่อมาก็ได้มองว่า กุลวุฒิแข็งแกร่งมากเลยในเกมวันนี้เกมรับของเขามันสมบูรณ์แบบเกมรุกก็แข็งแกร่งการ control และความอดทนก็เหนือกว่าคู่ต่อสู้อย่างชัดเจน มันไม่ทำให้รู้สึกเสียดายเวลาที่ดูจนดึกเลยส่วนแฟนมาเลคนต่อมานี่ก็ได้คอมเมนต์ว่า ฉันไม่คาดคิดเลยจริงๆนะว่ากุลวุฒิจะสามารถชนะได้ เขาเอาชนะฉีได้อย่างง่ายดายเลย ขอแสดงความยินดีด้วยนะกุลวุฒิแต่ในรอบรองชนะเลิศกับเจียเนี่ยหวังว่าคุณจะแพ้นะ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองถึงชัยชนะของวิวในรอบนี้ว่า นี่มันเจ๋งมาก กุลวุฒิแข็งแกร่งมากเลยที่ทำให้เบอร์หนึ่งของโลกนั้นต้องตกรอบ หลี่ ซี เจี๋ยเจอเขาในรอบรองชนะเลิศ มันก็จะยากลำบากในการเอาชนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ถึงการเล่นของนักแบดไทยเราว่าการเล่นของกุลวุฒิในวันนี้มันเหมือนกับเขานั่งอยู่บนจรวดเลย และฉีก็ไม่สามารถตามเขาได้ทันเลยจริงๆ ที่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงนักแบดจีนว่า ฉี ยู่ฉีเนี่ยเหมือนกับคนที่เดินละเมอไปทั่วทั้งสนาม และมันก็สายเกินไปเมื่อเขาได้ตื่นขึ้นมาในตอนจบ ส่วนความคิดเห็นต่อมานี่ก็มีมุมมองคล้ายๆกันกับแฟนแบดมินตันจีนก่อนหน้านี้ว่า มันดูเหมือนว่าการเล่นเกมที่น้อยกว่าของฉี ยู่ฉีมันทำให้เขาไม่สามารถจับสัมผัสของเกมได้ ในขณะที่ในทางตรงกันข้ามการเล่นเกมที่มากกว่าและหนักกว่าของกุลวุฒิมันได้ทำให้เขาสามารถปรับตัวกับจังหวะในโอลิมปิกได้ดีกว่า ส่วนคนต่อมานี่ได้มองถึงการคว้าชัยของวิวได้ในแมตช์นี้ว่า กุลวุฒิทำการบ้านมาได้อย่างดีมากสำหรับการเล่นกับฉี ยู่ฉีในเกมวันนี้ การโจมตีที่มันเป็น signature ของฉี ยู่ฉีมันได้ถูกจำกัด แม้เขาจะพยายามที่จะเพิ่มความเร็วในภายหลัง แต่มันก็กลายเป็นความเสี่ยงที่ทำให้เกิดความผิดพลาด ที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาชื่นชมกุลวุฒิไปอีกว่า วิทิสารเนี่ยมีความแข็งแกร่งมาก เขาเหมาะสมแล้วที่ได้แชมป์โลกมาก่อนหน้านี้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ถึงชัยชนะของวิวที่เขามองว่าส่งผลในแง่บวกต่อนักแบดชาวมาเลเซียว่า กุลวุฒิได้ดึงฉี ยู่ฉีตกลงมาจากหลังม้า นี่มันถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยสำหรับหลี่ซีเจีย ส่วนคนต่อมานี่ก็มองถึงผลงานของวิวกุลวุฒิในเกมรอบ 8 คนสุดท้ายนี้ว่า กุลวุฒิทำได้ดีหมดในทุกด้าน เขาสามารถดึงจังหวะและเคลื่อนที่บอลทะแยงหน้าเน็ตก็สามารถทำให้ฉียู่ฉีต้องมีความอึดอัดมาก การบุกของฉียู่ฉีก็โดนเขาป้องกันได้หมดด้วย ซึ่งจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาแสดงมุมมองว่า กุลวุฒิเนี่ยยังคงเป็นคนที่คุ้นเคยสำหรับทุกๆคนอยู่เลยนะเมื่อวันก่อน แต่มาในเกมวันนี้ เขารวดเร็วและแม่นยำมาก ส่วนแฟนมาเลคนต่อมานี่ได้มีความคิดเห็นถึงความยอดเยี่ยมของนักแบดไทยเราว่า กุลวุฒิร้อนแรงมากและก็รวดเร็วมากเลยในวันนี้ แต่เขายังคงสามารถรักษาการเล่นแบบนี้ไว้ได้อย่างปกติ แชมเปี้ยนมันก็อาจที่จะเป็นของเขาก็เป็นได้ ที่ก็คล้ายคลึงกันกับคนต่อมาที่ก็มองด้วยว่า กุลวุฒิอยู่ในสภาพที่ยอดเยี่ยมมากเลยในตอนนี้ หากเขาไม่มีอาการบาดเจ็บก็อาจที่จะเป็นตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์ได้ ในขณะที่คอมเมนต์ต่อมานี่ก็มีความรู้สึกไปในทิศทางเดียวกันด้วยว่า กุลวุฒิมีความสามารถที่จะคว้าเหรียญทองได้เช่นกัน แต่เกี่ยวกับประเด็นนี้แฟนมาเลในระดับต่อมาที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้ ก็ได้มาคอมเมนต์กึ่งติดตลกเล็กๆว่า หลี่ซีเจียจะเป็นคนที่ให้ชานมไทยกับกุลวุฒิในเกมแมตช์หน้า แล้วเขาก็จะเป็นแชมป์ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนแบดมินตันทั้งสองชาติที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงส่วนใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โดยในส่วนของเกมในรอบรองชนะเลิศนั้น วิวกุลวุฒิจะลงตัดเชือกกับนักแบดชาวมาเลอย่างหลี่ซีเจียในวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคมนี้ ก็มารอเชียร์นักแบดไทยของเรากันครับ ถ้าชนะได้ก็จะเป็นการการันตีเหรียญเงินได้เป็นอย่างน้อยให้กับทัพนักกีฬาไทยของเราในทันที แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ